อาจารย์เบียร์ก็อย่าไว้ใจเยอะเดี๋ยวหน้าแหกกันอีกเห็นเปิดรับบริจาคเอาเงินเข้าตัวเองก็เยอะก็ตรงนี้อาจารย์เบียร์ก็เคยออกมาแจกแจงแล้วนะครับตรงนี้อาจารย์เบียร์ก็เคยออกมาแจกแจงแล้วนะว่าทำไมเปิดรับบริจาคแล้วถึงเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองก่อนซึ่งเอ่อผมพูดตามตรงว่าการที่ออกมาแจกแจงไม่ได้เท่ากับว่ามันเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นนะคืออาจารย์เบียร์เขาบอกว่าเขาออกมาใช้บัญชีตัวเองในการรับบริจาคเนี่ยเพื่อจะให้มันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมเคยพูดไปแล้วคือถ้าสมมุติว่าคุณจะเปิดรับบริจาคอ่ะการที่คุณใช้บัญชีตัวเองเนี่ยมันสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นก็จริงเนี่ยแต่มันทำได้แค่ในบางสังคมไงครับมันทำได้แค่ในสังคมแบบคนไทยเนี่ยสังคมแบบที่คนแม่งแบบแม่งยึดติดกับตัวบุคคลน่ะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีมันไม่ใช่เรื่องที่สมควรคือคุณสมควรจะให้คนในสังคมเนี่ยแม่งมีความคิดความอ่านรู้สึกแยกแยะได้ไม่ยึดติดกับตัวบุคคลแต่ว่าเราใช้หลักแนวคิดว่าเฮ้ยอันนี้เราอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่มีกลุ่มก้อนมารวมกันเป็นองค์กรแล้วคุณก็ให้โอนเข้าไปในองค์กรให้มันมีการตรวจสอบได้ให้มันมีความโปร่งใสให้มันมีความสะดวกต่อการโอนเงินแล้วคนมันก็จะได้สะดวกสบายใจที่จะโอนเข้าไปด้วยต่างประเทศเนี่ยองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆมันมีตรรกะแนวๆว่าอ้าวก็ใช้ชื่อของเราเพื่อที่จะให้มันแบบว่ามีความน่าเชื่อถือหรือว่าแบบให้คนเห็นว่าเป็นเราจะได้โอนเข้ามาเยอะๆคือคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อคุณคุณใช้ชื่อองค์กรแต่คุณเป็นคนโปรโมทคุณเป็นคนพูดมันก็คือเอาชื่อคุณไปแปะกับองค์กรแล้วก็เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์เบียร์ถึงมีมุมมองหรือความคิดแบบนั้นตรงนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน